สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ ถ้าเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ผมร้านพระเครื่องแบงค์เมืองลุงยินดีรับเช่าพระนะครับ ทุกเกจิอาจารย์นะครับ เหนือใต้ออกตกอีสานรับหมดทุกรุ่นนะครับ ทุกเกจินะ แล้วก็เรามีร้านพระเครื่อง 3 สาขานะ สาขา 1 อยู่ที่ SC สายใต้ใหม่ สาขา 2 อยู่ที่รามอินทรานะครับ เป็นร้านใหญ่เลยครับ ร้านใหญ่อยู่รามอินทรา สาขา 3 อยู่ที่พัทลุงนะครับ ในอำเภอเมือง ตอนนี้เราอยู่ที่สาขาใหญ่นะครับ ที่ร้านพระเครื่องแบงค์เมืองลุงนะครับ สถานที่รามอินทรานะครับกม.8 นะครับ วันนี้เรามาชมพระนะครับ มาชมพระเครื่องที่เราได้ซื้อหาสัปดาห์นี้มานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ แล้วถ้าใครมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับ ราคาสูงด้วยนะครับ ไม่กดราคานะครับยินดีซื้อราคาสูงนะครับ เรามาชมพระเครื่องกันดีกว่านะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เหรียญแรกนะครับ เหรียญแรกนะครับ นี่เหรียญแรกเป็นเหรียญ นี่เหรียญแรกเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายครับ เป็นเหรียญพ่อคล้ายนะครับ จัดสร้างปี 24นะครับ จัดสร้างปี 2498 นะครับ พ่อท่านคล้ายไว้ข้างนะครับบล็อกนิยมสุดนะครับพิมพ์ไว้ข้างรุ่นหินงูนะครับ หินงูนี่ถือเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะครับ นี่มีแบบนี้สวยๆเช้มๆผมยินดีสตาร์ทได้ที่ 40,000นะครับ มีแบบนี้เช้มๆผมยินดีสตาร์ทได้ที่ 40,000นะครับ นี่จำพิมพ์ให้แม่นนะครับจำพิมพ์ไม่มงให้แม่นนะครับ วิธีดูนะครับนี่ดูพิมพ์ให้แม่นนะครับ มีแบบนี้ส่งมาขายได้นะครับ เดี๋ยวส่งมาชัดนี่ตอนนี้ครับเห็นไหมครับ นี่จำพิมพ์แม่นๆนะครับ นี่ด้านหลังแบบนี้ครับนะครับ ด้านหลังแบบนี้นะยันตัวหนังสือ3แถวแบบนี้ครับ ต่อมานะครับ ต่อมาเป็นปั๊มหลวงพ่อปอดรุ่นแรกวัดหัวป่านะครับ อันนี้เป็นปั๊มพ่อปอดรุ่นแรกครับ วัดหัวป่านะครับ แบบนี้มีแบบนี้สวยๆผมสตาร์ทได้ที่ 30,000นะครับ เฉพาะพระนะ ผมสตาร์ทให้ที่ 30,000นะครับ เฉพาะพระนะครับ เฉพาะพระนะครับ เดี๋ยวส่องให้ดูความสวยนะครับ นี่ ความสวยประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ความสวยประมาณนี้เลยนะครับ นี่สตาร์ทได้ที่ 30,000รุ่นแรกนะครับ กิ่งต้องดังด้วยนะ ถ้ากิ่งไม่ดังราคายดหล่นไปเยอะนะครับ นี่ประมาณนี้ครับนะครับพ่อปอดรุ่นแรกวัดหัวป่าปี 13 แบบนี้สตาร์ทเฉพาะพระเป่า 30,000 ต่อมานะครับ ต่อมาเป็นนี่ครับ อันนี้เป็นเม็ดแตงหลวงปู่หมุนบ้านจานนะครับ มีแบบนี้สตาร์ทได้ที่ 3,000 บวกลบนะครับ นี่มีแบบนี้สตาร์ทได้ที่ 3,000 บวกลบครับ นี่ประมาณนี้ครับ 3,000 บวกลบนะครับ มีแบบนี้นะครับ รุ่นแรกนะครับปู่หมุนวัดบ้านจาน ต่อมาเป็นเหรียญ เป็นเหรียญนี่ กรมหลวงนะครับปากน้ำกระแสนะครับรุ่นแรกนะครับนี่ปากน้ำกระแสรุ่นแรกสวยน่ารักเลยครับองค์นี้สวยแชมป์เลยครับนะครับจัดสร้างเมื่อปี 2512 นะครับบล็อกนิยมสุด มีแบบนี้สตาร์ทได้ที่ 7,000 นะครับ มีแบบนี้สวยๆผมสตาร์ทได้ที่ 7,000 บาทนะครับสตาร์ทได้ที่ 7,000 บาท ปากน้ำกระแสบล็อกนิยมปากกระจับนี่ปากกระจับแบบนี้ครับนิยมสุดแล้วนะครับ ก้าวหายปากกระจับนะครับแบบนี้สตาร์ทได้ที่ 7,000 ต่อมาเป็นเหรียญพ่อสงฆ์นะครับเหรียญพ่อสงฆ์ออกวัดหาดทรายแก้วนะครับสตาร์ทสวยๆสตาร์ทได้ที่ 8,000 มีแบบนี้สวยๆสตาร์ทได้ที่ 8,000 นะครับต่อมาเหรียญหายากหลวงพ่อวันมนัสโสนะครับเป็นเหรียญเนื้อตะกั่ว รุ่นแรกนะครับสวยๆสตาร์ทได้ที่ 20,000 มีสวยๆหูเต็มๆสตาร์ทได้ที่ 20,000 รุ่นนี้พระมีหูนะแต่ตรงนี้ผ่านการใช้มาแล้วเจ้าของเดิมก็ตัดหูนะครับ แบบนี้สตาร์ทได้ที่ 20,000 ต่อมานะครับเป็นพ่อแช่มนะครับพ่อแช่มแบบนี้สตาร์ทได้ที่ 2,000 นะครับ พ่อแช่มปี 2486 นะครับบล็อกหัวโนสายฝนเล็กนะครับแบบนี้สตาร์ทได้ที่ 2,000 นะครับนี่ สตาร์ทที่ 2,000 ต่อมา หลวงพ่อสังวัดดอนตอรุ่นแรกสวยๆสตาร์ทได้ที่ 20,000 นะครับมีสวยๆผมสตาร์ทได้ที่ 20,000 นะครับ ต่อมาเป็นเหรียญสเต็มนะครับสเต็มยันข้างผิวนวะนะครับมีแบบนี้สตาร์ทได้ที่ 20,000 เหมือนกันนะครับ ตาบล็อกนิยมสตาร์ทได้ที่ 20,000 นะครับนี่มีแบบนี้ สตาร์ทได้ที่ 20,000 ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อปอดรุ่นแรกครับสวยๆเชมๆสตาร์ทที่ 20,000 เหมือนกัน อันนี้องค์นี้รมดำนะครับเป็นรมดำสวยมากนะครับแบบนี้ก็สตาร์ทได้ที่ 20,000 นะครับ รับตังค์ได้เลยนะครับมาหาที่ร้านได้ ส่วนอันนี้เขาเรียกว่าหล่อก้นตันอาจารย์ทิมนะครับ ตัวจริงดูง่ายนะครับนี่ หล่อก้นตันอาจารย์ทิมตัวจริงดูง่ายนะครับนี่ก้นแบบนี้ นะครับเรียกว่าก้นตันมี2พิมพ์นะมีก้นตันและก้นกวงก้นตันจะหายากสุดนะครับมีแบบนี้สตาร์ทได้ที่ 3,000 นะครับ ต่อมาเป็นเหรียญพระครูแก้วนะครับ นี่พระครูแก้วนะครับอำเภอสิชลรุ่น3แบบนี้สตาร์ทได้ที่ 2,000 นะครับ สวยแชมป์นะบล็อกนี้ต้องไม่มีเนื้อเกินนะครับ ขนกตรงนี้นะครับในซอกขนกต้องไม่มีเนื้อเกินนะครับถ้ามีเนื้อเกินไม่เล่นนะครับ แล้วก็ของเก๊เยอะมากด้วยนะครับรุ่นนี้นะควรเช่าหาระวังหน่อยนะครับ นี่แบบนี้สตาร์ทที่ 2,000 นะครับต่อมาเหรียญพ่อคล้ายแบบนี้สตาร์ทได้ที่ 1,500 นะครับนี่ อันนี้เป็นปี 04 นะครับสตาร์ทได้ที่ 1,500 นี่ที่ขาดไม่ได้เป็นปิดตาหูแล่หลวงพ่อกลมนะครับหูแล่ควรเนียงแบบนี้สตาร์ทได้ที่ 1,000 บาทย่อยๆ นะครับแล้วก็ นี่ นะครับเหรียญพุทธไตนะครับเหรียญไตรมิตรนะครับนี่เหรียญไตรมิตรนะครับ นี่พนันเชิงนะครับ แบบนี้แต่ตาได้ที่หลักร้อยนะครับ มีแบบนี้นะครับมีแบบตามภาพแบบนี้นะครับ ยินดีส่งรูปมาทางไลน์หรือทาง YouTube ได้เลยนะครับ หรือ Facebook ก็ได้นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ นี่ติดต่อเบอร์โทรนะครับ Facebook Line นะครับแอดไลน์ได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับร้านพระเครื่องแบงค์เมืองลุงนะครับนี่ เอาให้ดูชัดๆอีกรอบถ้ามีพระแบบนี้ยินดีรับเช่านะครับ อันนี้ขับได้ว่าน24นี่ว่าน24พิมพ์กลางสวยๆแบบนี้รับเช่าที่ 4-5 พัน นะครับรับเช่าที่ 4-5 พันแบบนี้นะครับดูง่ายดี นะครับรับเช่าที่ 4-5 พัน นะครับมีแบบนี้อย่าลืมนึกถึงร้านพระเครื่องแบงค์เมืองลุงนะครับยินดีรับเช่านะครับนี่สวยมาก นะครับยินดีรับเช่านะครับ นี่หินงูท็อปสุดแล้วในบรรดาเหรียญพ่อคายนะครับต่อมาเป็นปั๊มพ่อปอดรุ่นแรก นี่ครับสวยเดิมน่ารักน่ารักสวยแชมป์เลยสวยๆ 20,000 30,000ส่งมาขายได้นะครับแชมป์ยินดีรับเช่าให้ราคาดี อย่าลืมนึกถึงร้านพระเครื่องเบ้งเมืองลุงนะครับ มีตามภาพนะครับมีตามภาพก็ ส่งมาขายได้เลยนะครับนี่คือ1นะครับ1ใน3วันที่เช่ามาล่าสุดนะครับเช่าบ้านบ้างลูกค้ามาขายที่ร้านบ้าง ตามสนามพระบ้างนะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคัดสรรพระแท้ๆเดิมๆมาให้ลูกค้า นะครับส่วนลูกค้าจะส่งมาขายก็ยินดีรับเช่านะครับ ให้คำปรึกษาฟรีไม่กดราคาด้วยนะครับย้ำนะครับ ให้คำปรึกษาฟรีไม่ขายไม่เป็นไรเข้ามาได้นะครับเราให้คำปรึกษาฟรี นะครับไม่ห่วงวิชา นะครับนี่ไม่ห่วงวิชา ส่งมาขายได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ